สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูปลากันบ้างนะคะ พี่กัญใช้ปลาทับทิมมาทอดค่ะ แล้วก็ราดด้วยพริกแกงเผ็ดแบบนี้ค่ะ หอมๆเผ็ดๆ อร่อยจนต้องเพิ่มข้าวเลยค่ะ ปลาทอดจะทานให้อร่อย ต้องสด สะอาด แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ วันนี้ก็เลยมาเริ่มกันที่วิธีทำความสะอาดเนื้อปลาค่ะ ให้ไม่เมือกไม่คาวค่ะ ปลาตัวนี้พี่กัญซื้อมาเป็นขนาดเล็กนะคะ ประมาณเจ็ดขีดค่ะ แม่ค้าก็เอาส่วนของเหงือกแล้วก็ส่วนของไส้เนี่ยออกไปให้แล้วนะคะ แต่ก็ยังเอาออกไม่หมดค่ะ ต้องมาสำรวจอีกรอบค่ะ หลังจากนั้นลงเกลือเลยค่ะ ใช้เกลือถูให้ทั่วตัวปลาค่ะ ถูให้ทั่วเลยค่ะ ทั้งด้านนอกแล้วก็ส่วนของพุงด้านในนะคะ แล้วก็พี่กัญก็จะใช้นี่เลยค่ะ ช้อนสั้นค่ะ ในการขอดเกล็ดนะคะ บางเกล็ดก็จะหลงเหลืออยู่ในตัวปลาค่ะ ก็ค่อยๆขอดออกค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างให้หมดจดเลยนะคะ ทำแบบนี้เนื้อปลาก็จะได้ดูสดสะอาด ไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็ไม่มีความเมือกด้วยค่ะ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเนื้อปลาเนี่ยไปซับน้ำออกให้หมดค่ะ เพราะว่าความชื้นจะทำให้เวลาทอดปลาเนี่ยน้ำมันกระเด็นนะคะ เดี๋ยวจะโดนลูกหลงเข้าค่ะ ตามท้องตามเหงือกก็ต้องซับนะคะ ซับให้ความชื้นเหลือน้อยที่สุดค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการบั้งปลาค่ะ บั้งตามชอบเลยนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ส่วนของพี่กัญก็จะบั้งใหญ่หน่อยนะคะ เวลาตักเข้าปากเนี่ย อืม เต็มเต็มคำ ได้เวลาทอดปลาแล้วค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ รอน้ำมันร้อนค่ะ ลงเกลือเล็กน้อยค่ะ กันไม่ให้เนื้อปลาติดกระทะค่ะ ปลาทับทิมเป็นปลาเนื้ออ่อนค่ะ เวลาทอดต้องใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องเร่งไฟนะคะ ถ้าใช้ไฟอ่อนเกินก็อาจจะทำให้เนื้อปลาติดกระทะนะคะ แต่ถ้าแรงไปก็อาจจะไหม้ได้ค่ะ ค่อยๆทอดด้วยไฟกลางค่ะ ทอดจนเนื้อปลาสุกทั้งสองด้านเลยค่ะ สีก็จะเหลืองทองอร่ามแสงชัยอย่างนี้ละค่ะ หลังจากนั้นก็ตักขึ้นเลยค่ะ ไปพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ ใช้ทิชชู่อเนกประสงค์ในการซับน้ำมันค่ะ มาดูในส่วนของพริกแกงเผ็ดกันบ้างค่ะ พริกแกงเผ็ดที่พี่กัญซื้อมาวันนี้นะคะ หนึ่งขีดค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดซอยช่วยเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ พี่กัญนำเม็ดออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ไว้ค่ะ ส่วนในนี้ก็คือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ พี่กัญซื้อแบบเป็นก้อนมานะคะ ละลายน้ำเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาค่ะ พริกแกงถ้าไม่ตำเองเครื่องก็ไม่เยอะค่ะ ง่ายๆแค่นี้ล่ะ ไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ ใช้น้ำมันเล็กน้อยในการทอดปลานำมาผัดพริกแกงค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ค่อยๆผัดค่ะ ผัดจนพริกแกงสุกก็จะส่งกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ พี่กัญก็จะเติมน้ำเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆเติมค่ะ เป็นระยะระยะนะคะ เพื่อที่จะได้พริกแกงที่ขลุกขลิก แล้วก็หอมค่ะ เอาไว้ราดปลาค่ะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ในพริกแกงเผ็ดก็จะมีความเค็มของเกลืออยู่แล้วนะคะ ค่อยๆชิม ค่อยๆปรับรสตามที่ต้องการเลยค่ะ นำพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดลงมาผัดกับเครื่องแกงเลยค่ะ ให้สัมผัสกับความร้อน ให้สัมผัสกับน้ำมันนะคะ ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นำพริกแกงไปราดบนตัวปลานะคะ ราดให้ฉ่ำเลยค่ะ หืม หอมขนาดนี้ น่ารับประทานขนาดนี้ ใครจะอดใจไหวล่ะคะ ถ้าใครอดใจไม่ไหวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวพี่กัญด้วยค่ะ และอย่าลืมตามไปติดตามนะคะ กับเมนูต่อๆไปของครัวพี่กัญด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ